เตรียมเปิดตัว mg 4 x-power มอเตอร์คู่ 429 แรงม้าเลยครับ เดือนมีนาคมได้เจอแน่นอนครับ เอาละครับ ล่าสุดสดๆร้อนๆใครเห็นสเปคแล้วบอกได้เลยว่าต้องสนใจอย่างแน่นอนครับ ใครๆก็รู้ว่าช่วงล่างของ MG4 ตัวปกติเนาะดีสุดในคลาสแล้วด้วยครับ เพราะเป็นตัวขับหลังเนาะช่วงล่างเซ็ตมันดีมาก คราวนี้ถือเป็นความท้าทายใหม่ๆใน mg4 x-power นะครับ เพราะว่าที่มาพร้อมกับความแรงมากๆ แรงนี่บอกได้เลยว่าเท่า BYD Seal เลยนะครับ ในตัวท็อปเลยด้วย มาไทยในเดือนมีนาคมแน่นอน 100%ครับ น่าจะเปิดตัวก่อนงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ หน้าตาคล้ายเดิมเลยนะครับ แต่จะมีการแบบตกแต่งสีส้มเพิ่มเติมมาบางจุดเนาะ อย่างเช่น ด้านหน้าเล็กน้อย แล้วก็จะมีแบบสีของจานเบรกที่เป็นคาลิเปอร์เบรกสีส้มนะครับ แล้วภายในก็มีคำว่า X Power ติดไว้อย่างชัดเจนด้วยนะครับ แต่เห็นแต่งนิดหน่อยบอกได้เลยว่าเท่ขึ้นเยอะมากๆครับ ขุมพลังคันนี้ได้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ก็คือมอเตอร์ 2 ตัวเลยครับ แล้วก็พละกำลังมากถึง 429 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรเลยครับ โคตรแรงอะ่ะ แบตเตอรี่ขนาด 61.7 กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อน 4 ล้อ จุดนี้น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าแบตน้อยมากๆครับ ขับ 4 อย่างนี้ มอเตอร์คู่กินพลังงานเยอะ ผมว่ายังไงก็วิ่งได้ไม่เยอะแน่นอนครับ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 3.8 วิ เห็นไหมครับ บอกเลยว่าเท่า BYD Seal ชัดๆ ตัวท็อปนี่ของ Seal เลยครับ 3.8 วิเนี่ย ตึงมากๆเลยนะ top speed อยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย ทำได้ดีมาก เพราะว่า BYD Seal อยู่ที่ 190 ครับ การชาร์จไฟรองรับการชาร์จที่เป็น Type 2 แล้วก็ CCS Combo ปกติเนาะ กระแสสลับก็คือ AC นะครับ รองรับอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ และ DC Fast Charge กระแสตรงนะครับ รองรับการชาร์จที่ 150 กิโลวัตต์เลยครับ ความแรงและการชาร์จไฟนี่รถคันนี้ถือว่าผ่านแบบฉลุยเลย ชาร์จเร็วเท่า BYD Seal ด้วยนะครับ รอลุ้นราคากันได้เลยครับเพื่อนๆ ผมว่าราคาเขาไม่น่ามาแรงมากนะ ไม่น่าแรงแหละ ถึงจะความแรงแบบ 3.8 วิก็ตามนะครับ แต่เพราะแบตมันน้อยไง มันน่าจะวิ่งได้ไม่เยอะนะครับ คงราคาไม่แรงมาก เราแบบน่าจะเอื้อมถึงกันง่ายขึ้นแน่นอนครับ เพื่อนๆล่ะครับว่ารถคันนี้ควรมาในราคาเท่าไหร่ครับ แต่สเปคเขาโหดมากๆเลยนะ เอาละครับ วันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารมาอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ